นำเรียนทุกท่านเข้าสู่พิธีการมอบตาตั้งเจ้าอาวาสวัดป่าโพธิญาณตำบลลิ่นถิ่นอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งขณะนี้พระสงฆ์ได้ขึ้นสู่อาสน์เพื่อที่จะได้เจริญชัยมงคลคาถาในการมอบตาตั้งเจ้าอาวาส พ่อเมืองอำเภอทองผาภูมินั่นคือท่านชาคริต ตันพิรุณประธานในพิธีจะได้เป็นผู้อ่านตราตั้งเจ้าอาวาส วัด โพธิญาณตำบลลิ่นถิ่นจังหวัดกาญจนบุรีในการนี้กราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพปริยัติโสภณเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีเป็นผู้มอบตาตั้งให้กับเจ้าอาวาสวัดโพธิญาณตำบลลิ่นถิ่นขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยความเคารพครับ และขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอท่านชาคริต ตันพิรุณเป็นผู้อ่านตาตั้งเจ้าอาวาสเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ
ตราตั้งเจ้าอาวาส ที่จจ กจ สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ห้ากุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาศัยอำนาจตามความในข้อ ยี่สิบเจ็ด แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ ยี่สิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จึงแต่งตั้งให้พระพงษ์พันธ์ ฉายา ฉันทกโร นามสกุล สมภูงา อายุ สี่สิบเก้า พรรษา สิบสาม วิทยฐานะนักธรรมเอก สังกัดวัดสวนโพธิญาณ ตำบลลิ่นถิ่น อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดสวนโพธิญาณ ตำบลลิ่นถิ่น อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี มีหน้าที่และอำนาจตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติม พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ที่อยู่ในวัดดังกล่าวข้างต้น จงอยู่ในโอวาทของเจ้าอาวาสที่ได้รับแต่งตั้งแล้วนั้น ซึ่งปฏิบัติการโดยชอบด้วยพระธรรมวินัย กฎหมาย กฎมหาเถรสมาคม ข้อบังคับ ระเบียบ คำสั่ง มติ ประกาศของมหาเถรสมาคม ขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ ในบวรพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญ พระเทพปริยัติโสภณ เจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี